คร์คนอื่นจนกลัวล้มเหลว ทำอย่างไรดีคะ
เออ เราไม่ได้แคร์คนอื่นครับ ขั้นที่หนึ่งอย่าบอกว่าเราแคร์คนอื่น แคร์คนอื่นจริง เราต้องถามว่าเขากินข้าวกับอะไร เย็นนี้เขามีเงินใช้ไหม เราอยากจะดูแลเขา ถ้าเรานั่งกลัวว่าเขาจะคิดกับเราอย่างไง คือเราแคร์ตัวเอง กลัวคนไม่รักเฉยๆ โอเคไหม เราต้องใช้คำว่าแคร์คนอื่นอย่างถูกต้อง โดยจะไม่หลอกตัวเองก่อนขั้นแรก แต่ถ้าสมมุติเรากังวลแต่ว่าเขาจะคิดกับเรายังไง เขาจะดูถูกเราไหมนั่นเราแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ใจเราฝากไปที่คนอื่นครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ฉะนั้นถ้าอยากที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ถามตัวเองว่าพร้อมจะรักตัวเองไหมในวันที่ล้มเหลว พร้อมจะอยู่กับตัวเองได้ไหมในวันที่ล้มเหลว พร้อมจะขอบคุณตัวเองได้ไหมถ้าจะต้องสู้ ถ้าพร้อมอยู่กับตัวเองใจดีกับตัวเองก็ทำไป และถ้าวันนี้มีคนเขาคอมเมนต์ให้ได้ยินความเป็นห่วงของเขา ว่าเขายังมีมีเวลาเหลือเป็นห่วงเรา อันนี้ไม่ได้ประชดนะ ยังอุตส่าห์เป็นห่วงเรา แม้ว่าคำเป็นห่วงอาจจะทำร้ายเราบ้าง แล้วดูว่าเราเรียนรู้อะไรจากมันได้อ๋อที่พูดเนี่ยง่ายครับ แต่เวลาทำจริงอะไม่ง่ายเลย ต้องฝึกรักคนอื่นจริง ๆ มากกว่าสนใจแค่ตัวเอง ต้องฝึกเมตตาบ่อยๆ ฝึกหวังดีกับคนอื่นบ่อยๆ แล้วเราจะอยู่ข้างตัวเองได้เหมือนกัน ใจที่รักและหวังดี มันเป็นใจดวงเดียวกัน ถ้าฝึกกับคนอื่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะทำกับตัวเองได้ครับ